السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลลาห์ในทุกๆวัน นะเราก็ได้มีโอกาสที่จะมาฟังกัน เรามีโอกาสที่จะทำอะไรพร้อมๆกัน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าฟัสตะกิมกะมาอุมิรตะ สุจาทั้งหลายจงทำให้เป็นประจำในสิ่งที่เขาใช้หมายถึงว่าชะเราะห์ใช้ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือเราจะต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรต่างๆ เพื่อต้องการที่จะนะ เข้าใจในหลักการของศาสนา เป็นสิ่งที่ลำบากเป็นสิ่งที่ยากในการที่จะเรียนรู้ตรงนั้นแต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ในยุคปัจจุบันนี้คือมาถึงเราสามารถที่จะเรียนรู้ หลายๆด้าน หลายๆแขนงหลายๆวิชาและก็มากมายด้วยกัน อัลลัมันอินซานะมาลัมยะลัม อัลลอฮฺตะอาลาได้สอนให้มนุษย์นั้น ในสิ่งที่มนุษย์ก็ยังไม่รู้เลย นะแต่แรกคือมาถึงเขาก็เรียนนะตัวต่อตัว นะ ทีนี้ก็วันนี้นี่คือเรียนนะแบบที่ว่าใช้อะไรเครื่องมือเครื่องไม้ในการที่เราเรียนรู้ได้นะไกลๆโดยมีอุปกรณ์ทันสมัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มนุษย์เราได้เรียนรู้ตรงนั้น ทีนี้ในวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่า กุโบนี่ ทีนี้เวลามีการตายขึ้นมาสิ่งที่วาญิบเราจะต้องทำให้กับกุโบก็คือสี่อย่าง นอกนั้นสุนัตนะเนาะ คือที่วาญิบนั่นก็คืออะไรล่ะนะอาบน้ำให้กับมัยยิต แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็กลับบ้านให้กับมัยยิต แล้วก็ต่อไปก็คือ นะมายังให้กับมัยยิต มายังเสร็จแล้วก็นะเอาไปฝังให้กับมัยยิต แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่วาญิบทุกคนจะต้องทำถึงวาญิบตรงนั้นหมายถึงว่าวาญิบฟัรดูกิฟายะห์ คือฟัรดูกิฟายะห์คือมีสักกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่ทำนั้นเราก็ได้นั่งเล่นะเราก็มาเล่ก็หมายถึงว่าสิ่งไหนที่ว่าสมควรที่จะเรียนรู้ก็เราก็เรียนไปเลย นั่นฟัรดูกิฟายะห์ ทีนี้ฟัรดูอัยน์นะคือหมายถึงทุกคนจะต้องทำอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์ นะมีคนหนึ่งคนใดจะทำตรงนั้นนั่นคือวันตะกุมมินกุมอุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยรวะยะมุรูนะบิลมะรูฟวะยันฮะอูนะอานิลมุนกัรตรงนั้นเลยพี่น้อง คือวันตะกุมเป็นฟัรดูกิฟายะห์ ทีนี้วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะวายันดูบู ลิมันอาลาชาฟีรินกับรี อายะตะฮัสซะซะลาซะฮาซียาตบิยะดีฮี กออิลันมาอันอูลา แล้วก็สุนัตให้กับบรรดาคนที่ยืนอยู่แก่กุโบ นะอยู่แก่กุโบที่ไปเล่เขาอะไรล่ะ นะเขาจะฟังมายาตนะ ตรงนั้นแหละ คือมาถึงเอาดินมาสร้างก่อนนะทำเป็นดินสร้างก่อนโดยการหาซียัตซาลาซาหาซียัต เวียดีฮีกับมือของเขาทั้งสอง นะเอาดินมาทำสร้างก่อนทำเป็นสร้างก่อนเลย นะก่อนที่หนึ่งมินฮา นะมาอันอูลาคือมาถึงก่อนที่หนึ่งกออีลันมาอันอูลา นะพร้อมกับก่อนที่หนึ่งนั้นให้เขาอ่านมินฮาคอลักนากุมนะไม่ลำบากนะทุกคนทำได้อยู่แล้วนะ มินฮาคอลักนากุมนะก่อนที่หนึ่ง วะมาอัสซานียะห์และก็พร้อมกับก่อนที่สองก็คือวะฟีฮานุอีดุกุม วะมาอัสซาลิซาและก็ก่อนที่สามก็คือวะมินฮานุคริจุกุมตาระตันอุครอนะแต่นั้นเลยพี่น้อง เป็นในการที่ว่า นะเข้าใจจะตรงนั้น นะมันก็มีหะดีษก็แต่นบีรับรองอยู่ นะตัวเดียวก็จะพูดได้ฟังเนาะ ที่มาเป็นปนั้นนะเป็นปลื้อละ วายันดูบูลิมันอาลาซาฟีรุนกับรีไอลิมัน นะ ลิมันฮุวากิฟุนอาลาตอรฟินกับรีหมายถึงว่าคนที่ยืนอยู่ นะข้างๆกุโบ นะที่ก็อยู่ข้างกุโบนะคือข้างๆก็มีแต่อะไรมีคนนู้นคนนี้คนนั้นนะหลายคนเลยก็ยี่แลนี่ นะแลว่าก็อีทำเป็นปลื้อปนุปนี้บางคนจะยี่แลนะก็คนก็ไม่ปนุปนี้ นะใช่ไหมแล้วอันนั้น แต่นี่คือหมายถึงว่าทำตรงนั้นนั้นนะทราบก่อนนะทราบก่อนนั้น ไอ้มินตุรอเป็นคือหมายถึงฮาซีซัตคือหมายถึงว่าซาลาซาฮาซีซัตฮาซียาตนะฮาซีซัตคือฮาซียาต คือหมายถึงมินตุรอเป็นจากนะดิน นะจากดินที่เป็นก้อนสามก้อน มายากูนูฮัส นะ ฮัสซาบิยาดีฮีบินกับลิรอซีรุมัยอีคือหมายถึงว่า ก้อนที่หนึ่งนั้นเอามาก้อนที่หนึ่งแต่กับมือก็มันคือก้อนที่หนึ่งว่าแก่หัวของมัญญัติ นะว่าแก่หัวของมัญญัตินะ لأنه صلى الله عليه وسلم เพราะแต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า ฮัสซามินกับลิรอซิมัยยิตีซะลาซัน นะสุจานั่นคือเอาก้อนหินนั่นไปตั้งว่าปลาหัวของมัญญัติสามก้อน ปลาหัวของมัญญัตินะ คือสามก้อน รวาฮุนบัยฮะกีคือรายงานโดยบัยฮะกีว่าไกรูฮูและก็อื่นๆเลย นะว่าอิสนาดีญายิดคือมาถึงสายรายงานที่ญายิดนะคือญายิดนี่คือดีเลิศ นะดีเลิศพี่น้อง อันนี้คือแสดงว่าให้มีสักคนไปทำตรงนั้นนะไปให้สักคนสู้นัดให้เอาดินสามก้อนแล้วก็ตั้งไว้แก่หัวของบัญญัตินะซาลาซัน ซาลาซัน กอละอิเชนโอ้กอละอิเชน ใครว่าอิเชนตรงนั้นนั่นเป็นคำโยของ คนอาหรับคนอาลิมอุลามะก็ดู นะมิมโรกันยังอิเชนกันยังคือชิบรันมาลาซีอะไรแบบนี้เลยนะรวมัดรวมลีอะไรแบบนี้เลยก็หมายถึงว่าอักษรย่อของมันไปเล่บ้างแต่ อันนี้ก็ไม่รู้ประกอบบอกอะไรนะจริงเลยมันชื่อมาก นะก็ทุกวันนี้แหละ Google เลย นะ วายัมบากีอินซิฟาอิบิซาลิกาคือมาถึงสมควรอย่างยิ่งในการที่ว่าใช้ได้ในการทำตรงนั้นนั้นมารตันวาฮิดันโอ้คือทำทีเดียวก็ไม่ปลื้ม นะคือมาทำทีเดียวก็ไม่ถึงสามคนทีเดียววาฮิดะมารตันวาฮิดะคือก่อนเดียวก็ได้ว่าอินตาอัดดุมะ มัดพูนแล้วก็แต่หากว่ามีการ ว่าอินตาอัดดะดันมัดพูนแต่ว่ามีการที่ว่าเขาฟังว่านั่นก็เลยคือมาถึงเอาอันเดียวก็ได้เลยนะมีสักคนโอ้ก็อิลัน มาดาจีที่ว่าใช้ได้ ที่ว่ามินฮาคอลักนากุมนะก็อิลันคือมาถึงก็อิลันฮาลุมินฟาอิลินยะ ยะซานะ แอนอะไรบ่นะไปแอนมตันนะไปแอนมตัน ทีนี้พลางก็กล่าวว่านะแต่พระผู้ที่ทำนั้นคือมาถึงว่าอะไรล่ะ เอาไปทำเป็นก้อนนะทำเป็นก้อนนะ ทำเป็นก้อน ทีนี้เขาลูฮูมินฮาคอลักนากุม นะก้อนที่หนึ่งก็คืออะไรล่ะนะคอลักนามินฮาคอลักนากุมวายาซีดูอาลาซาลิกาเขาก็มีการเพิ่ม นะเพิ่มไปเลยนะคือมาถึงแสดงว่าไอ้คนที่นั้นนั้นจะไม่แล้วนะไอ้คนที่รู้เขาว่าเพิ่มไปเลย นะแต่คนที่ไม่รู้ได้เลยเลยมินฮาคอลักนากุมทำที่นะโอ้ทำที่ทุกครูนะปนุปนิส่วนมากแล้วก็ครูใบได้ทำนะแต่คนบ้านคือไม่ค่อยได้ทำแต่ได้แต่ห้ามั่วมันกันเละปกปั๊มไม่เคยชินตรงไหนคนเดียวนะ ทีนี้สุจาจงทำอามัลอิบาดัตให้เป็นอาดัต นะให้เป็นอาดัตนะทำเป็นเพื่อที่จะให้พอถึงเวลาหามายังพอถึงเวลาหาบวชถึงเวลาปนุปนี้นั่นคือทำให้เป็นอาดัต นะทีนี้อย่าไปนั่นเลยนะ ว่าได้เพิ่มเลยอัลลอฮุมมะลักินฮูอานินมัสอะลาติฮุจญะตะฮู นะว่าไปเลยนะ อะไรล่ะโอ้อัลลอฮ์ ท่านจงสอนให้กับมายาตนี่ นะอะไรมัสอะละห์ที่มีการฮุจญะห์ก็หมายถึงกับอัสอะละห์นู่นมัสอะละห์นี่ว่าลักินฮูก็หมายถึงลักินฮูนะ โอ้อัลลอฮ์ท่านจงให้ตะลักินให้กับมายาตนี่นะมัสอะละห์ที่เขามีการฮุจญะห์ตรงนั้น นะมีการว่าเพื่อละเอาว่าเพิ่มอันนั้นคือข้อที่หนึ่งนะว่าต้องให้จำพี่น้อง นะมินฮาคอลักนากุมอัลลอฮุมมะลักินฮูอินดันมัสอะละติฮุจญะตะฮู นะฮุจญะห์นะจะฮัจญะตะฮูฮุจญะตะฮู วะกอลูฮูมะอัสซานียะห์แล้วก็กอนที่สองก็คือวะฟีฮานุอีดุกุม นะวะฟีฮานุอีดุกุมกอนที่สองวะยะซีดูอะลัยฮามีการเพิ่มตรงนั้นอีกนะในกอนที่สองนะอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อับวาบัสสมะลิรูฮิฮิโอ้อันนี้ นะอ่านให้หมดเลย นะเราอ่านนะอัลลอฮุมมะลักินฮุอินดันมัสอะตุฮุจญะตะฮูนะอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อับวาบัสสมะโอ้อัลลอฮ์จงเปิดให้บรรดาไล่ประตู นะไล่ประตูให้กับวิญญาณดวงนี้ นะอันนี้คือมาถึงข้อที่สองอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อับวาบัสสมะลิรูฮิฮิ นะคือรูฮิฮิตรงนั้น วะกอลูฮูมะอัสซาลิซาแล้วก็ข้อที่สามมะวะมินฮา วะนุคริจุวะมินฮานุคริจุกุมตาระตุนอุครอวะนาซีดูอะลัยฮาแล้วก็อ่านเพิ่มไปเลยอัลลอฮุมมะจาฟิลอัร อาลาจัมบัยฮิโอ้อัลลอฮ์ท่านจงอะไร นะจงให้ดินนี่อย่าไปเป็นนางฮีบอยู่แล้วจ้ะนะคือจัมบัยฮิอัรก็หมายถึงดินฮีบตรงนี้ อันนี้คือแสดงว่าการข้อจะมาแล้วก็ข้อเพิ่มเลยพี่น้องเออ นะเพื่อได้ละเพื่อข้อนี่อุดูนีอัสตาจิบละกุมสู้เจ้าจงข้อให้กับฉันฉันจะให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ข้อก็คือใครล่ะครู ครูเลย นะครูเลยตัวใบเลยใช่ไหมคนไหนที่เห็นว่าเป็นคนที่วาระสักนิดนะมันได้เลยใช่ไหมล่ะที่มาเป็นอะไรล่ะอินนันฮาลาละบัยยินุนวะอินนันฮารามะบัยยินุนวะบัยนะฮุมาฆอยรุมุตะชาบิฮัต นะแต่จริงของที่ฮาลาลเขาได้บอกชัด นะแล้วก็ของที่ฮารามก็เขาบอกชัดแล้วของที่อยู่ระหว่างตรงฮาลาลกับฮารามนั่นก็ได้ของมุตะชาบิฮัตของที่อะไรไม่แน่ใจ ทีนี้อัลวะรูตะรกุชุบฮาต ทีนี้คนที่วะเราะจริงๆนั้น นะข้อที่ชุบฮาตก็ไม่กินแล้ว นะเพราะอะไรล่ะพอจะทำให้ใจของเขานะคือมันถึงไม่ก็จำเป็นผู้สักที <laughs> ไม่จำ ไม่จะที่ไม่จำตรงนั้นนะคือมันถึงมีกล่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของอิหม่ามชาฟีอีเรานั่นแหละนะแกไม่จำแกไปหาอาจารย์ นะแกบอกเอ้ย โอ้อาจารย์แต่ไม่ที่ว่าฉันนี่คือมาถึงว่าไม่จำทีเดียวนี่นั่นก็น่าว่าแกนั่น นะเรานี่เป็นปื้อแล้วนะ ทีนี้เลยอาจารย์บอกว่าคือมาถึงให้ตะรกุลมาอาซีคือจะต้องละทิ้งข้อมัวเสีย ทีนี้เราละบ่เสียเต็มพุง ทีนี้เรากินเลือดที่เสียเต็มพุงกินก็บ่เสียกินของฮารามกินของนู่กินของนี่นะของในที่ห้ามไอ้นั่นเราชอบกินก็เรียกไม่ใช่มัมนูอุนมัตบวนะนี่กับเสียเอสไปนั้น ของในที่เขาห้ามไอ้นั่นแหละชอบทำนะไอ้ในที่เขาห้ามไอ้นั่นแหละชอบทำพี่น้องจริงไหมเรา เขาบอกว่าอย่าไปนี่ นะว่าห้ามไปแต่อันนี้คือหมายถึงว่าจะต้องใช้มั่งเลยกับเด็กๆนะเล่มันที่ ใช้ผงเล่ที่ก็บอกว่าไปเพื่อไปนู่นไปนี้นะมันดูซ่าเลยไม่ใช่จะใช้เรื่องไรเลยต้องที่ดีๆแล้วนะ ฟาอิดะตุนฟาอิดะ อันอิมามตะกยุดดีนคือเอามาจากอิหม่ามตะกยุดดีน นะ อันวาลิดีฮีเอามาจากปะแก อันปากีฮีเอามาจากตัวปาแกดูโอ้คนตัวปาแกนะใครตัวปาแกล่ะนะอิสติมบัตปากี อิสตัมบัตันปากีฮู นะ อิสติมบัตปากีฮูก็เริ่มmengeluar tu pakai akan faham yang dalam. Jadi istimbat pakai niคืออะไรล่ะ mengeluar คือมาถึงได้ปะอกโตปะแกไอ้คนที่มีความชำนาญการ akan faham yang dalam กับความเข้าใจที่ลึกๆเพราะนั้นนะตัวปะแกนี่แต่คนตัวปะแกนี่มันจะมันห้ายากเหมือนกันแหละห้ายากที่fahamแบบลึกๆนะ แต่ว่าfahamแบบตื้นๆนี่ก็ลุยมิดเลย นะก็ได้แหละ นะคือมาถึงกุลลูปะกีหิน อาลิมุน ทีนี้ทุกๆคนที่ว่าปะแกนั่นก็คืออาลิมนะ อาลิมทุกๆคนที่ปะแกนั่นคือเป็นคนที่อาลิมวะไลซัลอาลิมูปะกีฮันและก็ทุกๆคนที่อาลิมนั้นไม่ใช่ปะแกโอ้ปะนั้นเนาะ คือปะนั้นแหละพี่น้อง ที่เมื่อเป็นปะนั้นแล้วให้เราก็จะปะแกคืออะไร ทีนี้ตัวปะแกมรุวัตตัวปะแก akan faham yang dalam dengan fahamnya dengan ความเข้าใจของเขาเนาะ dan ijtihadnya dengan ijtihad ของเขา Takwil itu ialah barang yang ada kalam itu boleh ihtimal bibat apa makna. คำว่าtakwil นั่น nanti kau buat takwil นั่น takwil ก็เรียก นั่นก็คือเป็นคำพูดที่ว่ามีการที่จะตีความได้ไล่มโน นะมโนมาถึงมากนะเช่นว่าเขาเรียกมุตารอดีฟาตุนก็เรียก perkataan yang sama arti นั่นแหละนะปะนั้นเลยคือtakwil เลยไปmakna nuก็ได้makna niก็ได้นั่นต้องเรียกว่าtakwil นะtakwil เลย ที่มาเป็นปะนั้นนะอัลกุรอานคือtakwilอะไรtakwil ijmali กันยังtakwil tafsili กันยัง ทีนี้ตัวอะไรที่ว่าtakwil นั้นก็คือมีการพูดได้ไล่แง่ไล่มุมตรงนั้นนั่นคือtakwil เลย Maka sebab itulah engkau boleh taksirkan nah dia dengan setengahnya. เพราะเหตุนั้นแหละเธอนั้นสามารถที่จะตักซีดได้ นะคือหมายถึงว่าปนี้ก็ได้ดินะแต่เดี๋ยวแต่พูดมากแต่อันนี้ยากเห็นปนี้ ถึงให้เป็นเพื่อก็ถึงว่าไปได้พอมีหนทางในการที่จะตะเวนไล่อย่างอันนั้นคือพนันเลยแต่ที่คนอาเลมก็เลยฮะ นะคนอาเลมมันคือมาถึงลูกไม้มันมาก นะเดี๋ยวปนูเดี๋ยวปนี้เดี๋ยวกูเอาปนั่นแหละก็ไม่ต้องมีการรอโยไปบางอะไรบางตำพลือมันแล้ว อันนั้น ทีนี้เรามาเล่ต่อไปแก อาบีอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดคือมาถึงว่า เรามาจากปะแกอาบี อับดุลลาห์นะมาจากอุบัยเนาะนะอุบัยบินอับดุลลาห์มุฮัมมัดอัลฮะฟิดอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลา มันอาคซามินตุรอบิน ตุรอบินกบรีฮาลันดัฟนิบิยะดิฮิ ไอฮาติอิรอดะติฮิฟะกรออะลัยฮิอินนาอันซัลนาฮูฟีไลละตินกัดซับอะมะรอติน วะญะอะละฮูมะอันมัยยิติวะฟีกัฟนิฮิวะเอากับริฮิ ลัมยุอัซซิบซาลิกัลมัยยิตฟิลกับรีอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ นะเรียนไปฮิตวันนี้แล้วพี่น้องตำปลื้มมาเล่าอย่าขึ้นโยแต่ว่านะก็ให้สักทีได้ขึ้นโยนะขึ้นโยว่าอะไรนัดนะมันขึ้นโยมันก็เละนะ ฟาอิดะตุนทีนี้ฟาอิดะห์ก็มันตรงนั้นนั่นทีนี้ว่าพื้นละ ทีนี้เอามาจากปากแก นะอบีอับดุลลาห์มุฮัมมัดอันฮาฟิดนะอุบัยอับดุลลอฮ์นะก็มาอุบัยนะไม่ได้ที่เป็นพื้นสักทีตรงนั้นนะ มุฮัมมัดอัลฮาฟิดนะคือเอามุฮัมมัดอัลฮาฟิดเป็นคนที่ท่องจำหะดีษเป็นฮาฟิดแต่เป็นฮาฟิดได้นี่ต้องจำหะดีษเป็นเส้นนะฮาฟิดได้เลย อันนี้เราเนี่ยได้สิได้สอบสามหะดีษดอกนะว่าเป็นฮาฟิดแล้วมาไม่ นะฮิตแรงนี่ อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแกก็กล่าวว่ามันอาคดามินตุรอบินกับ นะใครก็ตามที่ก็ได้เอา นะจากดินของกูโบ นะดินที่เขาอยู่ฝั่งกูโบก็เดี๋ยวนี้แหละก็ขุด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 มาเอาดินนั่นแหละ นะเอาดินนั่นแหละ ฮาติดัฟนีบิยาดิฮี นะในสภาพที่ว่าดินที่ฝังมัญญาตนั่นแหละด้วยมือของเขา นะคือหมายถึงเอามา ทำเป็นก้อนก้อนสามก้อนนะว่าไปไอ้ฮาติอิรอดาตี นะคือหมายถึงว่าในสภาพที่ว่าเขาต้องการ นะต้องการกับมันต้องการที่จะได้ อ่านได้ละว่าก็รออาอะไรที่เขาต้องการที่จะเอามาเอาดินมาทราบก่อนก็เดี๋ยวนี้นะเอามาดินทราบก่อน ว่าก็รออา อะไรที่เดี๋ยวเขาก็อ่านบนดินที่เอามานะทราบก่อนนั้นอินนาอันซันนาฮูฟีไลลาตินกอดโออ่านนี่นะคืออ่านอินนาอันซันนาฮูฟีไลลาตินกอดซับอามรอเตนคืออ่าน7 ครั้งด้วยกัน นะอ่านทั้งสามนั่นแหละ7 ครั้งนะคืออ่านวะญะอะละฮูมาอันมัยยิตีและก็ทำให้ดิน นะทราบก่อนนั้นนะหรือว่าอ่านบน ดินที่ว่า นะ7 หนกะเดียวนี้นะอินนาอังซันนาฮูฟีไลลาติลกอดนั้น แล้วก็ให้อยู่พร้อมกับมัยาตมาอันบัยยิตี นะคือแต่ให้ไปตั้งไว้พร้อมกับมัยาตพี่กับรีฮีในกาปั้นของมัน เอากอบรีฮีหรือว่ากูโบเอาก็มาถึงใส่ในกาปั้นก็ได้หรือว่าใส่บนกูโบก็ได้นะกอบรีฮีกูโบก็ได้ ลัมยูอัซซับดาลิกันมัยยิตูทีนี้ก็ไม่ถูกทรมาน นะคือมัญญาตนั้น นะ มัญญาตนั้นคือไม่ถูกทรมานเป็นกอบรีในกูโบอันนั้นเลยตกลงว่าถ้าหากใครต้องการแบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติเถอะ แต่เราไม่เรียนละไม่รู้อะไรนะโตนั้นทำนี่ฮะดิมาก็ไม่รู้ปนุปนี้อาทีนี้มาเล่มั่งเล่หนังสืออะไรวะ หนังสืออิอานะตุตอลิบินนะหน้าที่119พี่น้อง นะเล่มที่จะได้เลยโอ้เล่มที่สองเล่มที่สอง เล่มที่สองอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเรียนรู้เพ่แหละ ทีนี้ถ้าเราไม่เรียนละเราเหมือนกัน อันนั้นคือก็ได้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องกับมัญญา ทีนี้ไอ้คนที่จะทำได้ตรงนั้นนั่นคือใครได้ละตุปะแกดู นะตุปะแกดูนะไอ้คนที่ว่าโบโบมันกับเราปนี้มาต้องเป็นไหมไม่ใช่ บดบดมันกับเราปนี้ก็ไม่ที่ทำมาเป็นไหมดูให้ตุปะแกดูก็ทำนะตุปะแกนั่นเลยทำพอทำเสร็จแล้วก็มาถึงให้บ้างเลยก็ได้เสด็จก็ นะสิ่งที่จะทำให้กับมัญญาก็คืออิซามาตับนูอาดัมอินกอตออาอามาลูฮูอิลลามินซาดาเซนในเมื่อมนุษย์คนหนึ่งได้สิ้นไปแล้วนั้นได้ตายไปแล้วนั้นคืออามันของเขาจะเป็นอามันดุนยาก็เม็ด อามันอาคิเราะห์ก็เม็ดทำอะไรไม่ได้แล้ว เว้นแต่สิ่งที่มันยังเหลืออยู่เลยนั่นคือซาลาสตุนจาม นะคือหมายถึงว่าซาลาสตุนจามหนึ่ง นะได้ละ ซะดะกอตินญาริยะตินหนึ่งก็คือซะดะกอญาริยะห์ ซะดะกอที่มั่นคงซะดะกอที่ยังอะไรที่ยังไม่สลาย นะเช่นว่าเขาเสือเขาทำทางนะให้เพื่อนเดินตราบใดที่ว่าเขายังเดินไปมาไปมานั้นคือหมายถึงว่าคนที่ว่ากับให้นั้นนะว่ากับให้นั้น นะคือหมายถึงได้บุญอยู่นั่นแหละ นะคือเพราะนั้นแหละคิดให้มาสักคิดเลยนะจะเห็นกับดุนเนียดุนเนียนะก็ดุนเนียไปเลยไม่ใช่ว่าข้อที่ว่าจะให้กับปะเรากับมะเรากับตุเรากับอะไรอะไรของเรา เวลาเขาตายไปแล้วคือซะดะกอญาริยะห์และพี่น้องนะก็เดินบายบายให้เขามาย่างบายบายให้เขาอะไรละนะให้เขาเรียนบายบายอันนั้นคือเป็นซะดะกอญาริยะห์เพ่เลย นะทำไปแต่ผลประโยชน์ปนั้นได้เวลาเราตายไปแล้วเราก็ยังได้รับอยู่ เอาอิลมินยันตะฟะอูบิฮิหรือว่าวิชาความรู้ที่มีประโยชน์นะวิชาดุนยาก็เหมือนกันเลยวิชาอาคิเราะห์ก็เหมือนกันเลยไม่ใช่เฉพาะอะไรดุนยาอาคิเราะห์ดอกวิชาดุนยาเนี่ยเพื่อนได้เอาประโยชน์ในการไปเลี้ยงอะไรล่ะนะไปเลี้ยงเมียไปเลี้ยงอะไรก็หมายถึงผลประโยชน์ก็ได้เหมือนกันเลยพี่น้องนะคือไม่ได้เบียกตรงนั้นนั่นว่าดุนยาอาคิเราะห์ ทีนี้เอาวะลาดิน เอาวะลาดินซอลิฮินยะดูอูละหรือว่าลูกที่ซอเลห์ช่วยขอดุอาให้ นะทีนี้วะลาดินซอลิฮินตัวนี้เลยบางคนบอกว่าเอ๊ะย่าไม่ใช่มีในลูกที่ซอเลห์ มีลูกที่เรือต่างปี <laughs> ว่าเรือต่างปีเป็นลูกที่ว่าบรรลุปณีต่างปีไม่มีลูกซอเลห์นี่ครูต่างพลือละเอ๊ะเดี๋ยวนี้ก็บอกเลยคำว่าลูกที่ซอเลห์ตัวนั้นคืออายินอิสลามหมายถึงว่าอิสลาม เป็นคนอิสลามไหมล่ะแต่เป็นอิสลามได้จะเป็นคนที่อิสลามมาได้อิสลามบากก็ไม่คือ อิสลามมาได้นะอิสลามได้ละ นะ อิสลามที่ว่าทำมั่งไม่ทำมั่งก็ไม่พลือนะก็ไม่พลือเป็นอิสลามตัวอะไรกันนั่นก็เรียกว่าเอาวะลาดินซอดิฮินยะดูละ นะอย่าให้เป็นคนซอเลห์มันกับตัวครูแบบนั้นไม่ได้เลยไม่ใช่ตัวห้าเดียวปลำเดียวปนูปนี้อันนั้นคือข้อเดียวว่าลูกที่ซอเลห์จะข้อดูอาให้ นะทีนี้ตกลงว่านะลูกก็เรานะเป็นคนที่ว่านึกถึงเรานะแต่ปนูปนี้เอาครูนะอย่าให้เตือนนะอะไรให้ได้แล้วล่ะโอ้ดูให้ตัวเน่ๆดูตัวเน่ๆมันนึกถึงตัวเน่ๆเนาะตัวมันเลยไม่ใช่ ตัวนู้นอะไรนี่คือหมายถึงว่าเอาผลบุญให้กับอะไรละให้กับปะมันอะไรก็เดี๋ยวลูกตีซอแรกเดี๋ยวก็ดูอาให้มันกว้างแล้วคำพูดในนบีนั่น คือซอดาก็เต้นยาริยาเต้นทุกเรื่องที่เขาทำศาสนาใต้หนาประโยชน์นะ แล้วก็เอาไว้บินยุตาปะอุบิฮีแล้วก็ทุกเรื่องที่เขาสอน นะเป็นประโยชน์เพ่แหละแล้วก็ทุกเรื่องในสิ่งที่ว่าเป็นลูกที่ซอแรกนั่น นะคือหมายถึงทุกเรื่องนั่นคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์อะไรอะไรคือหมายถึงมันใบเม็ดพี่น้อง นะเราไม่ต้องไปกลัวว่าอัลลอฮฺตะอาลาแกยี่โชนะไม่อัลลอฮฺตะอาลาแกปนุปนี้ไม่ไม่มีกันแล้วนะอันนี้เป็นปนี้แล้ววันนี้ก็ไปควักวัตนิกรวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์